ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว แอปพลิเคชัน METER Complete ของ PEA นะครับ ก็จะเป็น แอปพลิเคชันที่เอาไว้จัดการบริหารจัดการเกี่ยวกับงานขอติดตั้งมิเตอร์นะครับ แล้วก็ ที่จะเอามาใช้กับ PEA แล้วก็สั่งงานไปที่ ผู้รับจ้างติดตั้งมิเตอร์ได้นะครับ ก็ มามีกระบวนการยังไงไปไปดูกันเลยครับ ก็ฟัง ตัวแรกนะครับก็คือแอปพลิเคชัน METER Complete PEA นะครับ ก็คือเป็นแอปสำหรับ PEA นะครับ หน้า About พอเราคลิกเข้าไปก็จะเจอหน้า Home แบบนี้นะครับ ซึ่งในหน้า Home เนี่ยเรา สามารถ select โหมดได้นะครับ โหมดของ PEA ก็จะมีอยู่สองโหมดคือ โหมดรับงานปิดงานนะครับ แล้วก็สามารถไปดู ผู้รับเหมาได้นะครับ ว่ากระบวนงานของเขาถึงไหนแล้ว เราเริ่มจากที่โหมดรับงานพอคลิก Save นะครับ มันก็จะมาเปิดหน้านี้ แล้วก็จะมีเมนู ด้านล่างนี้นะครับ เป็น PEA โหมดรับงานอยู่ด้านล่างนะครับ พอเราคลิกเข้าไปตรงเมนูนะครับ ก็จะมีรายการที่เรารับงานไว้แล้วนะครับ เราจะเพิ่มงานนะครับ ก็มาคลิกบวกนะครับ แล้วก็ คลิกที่สถานะรับคำร้องนะครับ แล้วก็มาแถบรับคำร้องนะครับ ก็จะใส่รายละเอียด ของ อที่เรารับคำร้องมานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมกรอกเข้าไปแล้วนะครับ คือนายแดงสมศรีอะไรอย่างนี้นะครับ สถานะก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ ข้อมูลก็กรอกเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ คอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็นการจ่ายงานว่าจะให้ จ่ายงานให้ใครนะครับ ก็จะเลือกจากตรงนี้ได้เลย ถ้ามีผู้รับเหมาเข้ามาใหม่ เราก็สามารถคลิก new แล้วก็เลือก ชื่อผู้รับเหมาที่เราจะจ่ายงานให้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเพิ่มเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ เพิ่มข้อมูลเสร็จนะครับ ที่หน้าที่หน้าสถานะอันนี้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปนะครับ กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราคลิกสถานะ แจ้งผู้รับเหมานะครับ เปลี่ยนเพิ่มสถานะเข้าไปเป็นแจ้งผู้รับเหมานะครับ พอแจ้งเสร็จนะครับ เขาก็จะโหลดข้อมูล ในทันทีที่เราแจ้งข้อมูลผู้รับเหมานะครับ ในฝั่งของแอปของผู้รับเหมาคืออีกตัวหนึ่งนะครับ สีที่ธีมสีเหลืองนี้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปของผู้รับเหมาก็จะเป็นหน้าจอนี้นะครับ คลิกมาที่ผู้รับเหมาตรงเมนูด้านล่างนี้นะครับ คลิกเสร็จ ตัวงานก็ยังไม่มีนะครับ ทีนี้เรา refresh สมมติว่าเป็นแอปของผู้รับเหมาอย่างนี้นะครับเขา อ่าอ่างานของเขาก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะจัดหมวดให้ว่าเป็นผู้รับเหมาของคนไหนบ้างนะครับทีนี้ผู้รับเหมาเขาก็สามารถคลิก คลิกงานเข้าไปดูนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องกรอกมาก็คือ อ่า ติดตั้งหน้างานนะครับหรือเขาเขาเห็นว่ามันมีงานเข้ามาเนี่ยครับก็เอางานเนี่ยครับไปเบิกมิเตอร์นะครับพอเบิกมิเตอร์เสร็จ ของฝั่ง PEA นะครับเขาก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นจ่ายมิเตอร์ นะครับติ๊กเพิ่มสถานะครับสถานะอันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ พอผู้รับเหมารับมิเตอร์มาใช่ไหมครับเขาก็จะเอามิเตอร์เนี่ยไปติดตั้งหน้างานนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับเขาก็จะมาเปลี่ยนสถานะตรงนี้เป็นติดตั้งหน้างานนะครับ แล้วก็ วันที่ติดตั้งก็ใส่วันที่ติดตั้งไปนะครับ หน่วยที่ติดตั้ง เฟส พิกัดก็เช็คพิกัด จี พี เอส มานะครับแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปมิเตอร์สมมติว่าใช้ในมือถือเราก็ไป คลิก มือถือนะครับ คลิกถ่ายรูปในมือถือนะครับก็ถ่ายรูปถ่ายรูปมุมกว้างด้วยนะครับ อันนี้ผมจำลองไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้คือเรียบร้อยนะครับคือเขาเพิ่มข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เขาก็สามารถที่จะดูรายละเอียดด้านล่างได้รายละเอียดก็มาจากฝั่งของแอป PEA นะครับ อ่าอันนี้คือรายละเอียดส่วนนี้คือกรอกข้อมูลเข้าไปในการที่เขาไปติดตั้งหน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็เปลี่ยนสถานะเป็นติดตั้งหน้างาน นะครับพอคลิกเมนูด้านล่างนะครับ พอเขาคลิกติดตั้งหน้างานเนี่ยข้อมูลก็จะหายไป นะครับข้อมูลจะไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อมูลก็จะถูกส่งมาที่แอปของ PEA นะครับในฝั่งของรับงานเนี่ย พอเรา refresh อ่ะงานก็จะหายไปนะครับเพราะว่า งานนี้เขาได้รับผู้รับเหมาเนี่ยเขาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของของเราเนี่ยที่รับงานมาเนี่ยมันก็จะไม่เหลือใน task นี้นะครับ task ของงานรับงานนะครับทีนี้งานมันถูกส่งไปที่ผู้รับเหมาผู้รับเหมาส่งกลับมาที่ PEA เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ PEA เนี่ยก็มาที่หน้า Home แล้วไป Select Mode ไปเป็นปิดงานนะครับ แล้วก็ Save ครับ เมนูปิดงานก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับงานที่ผู้รับเหมาส่งมาก็จะมาขึ้นที่ PEA นะครับคือนายแดงสมศรีนะครับ เขาก็มาคลิก PEA เนี่ยเราก็มาคลิกติดตั้งในระบบนะครับ ติดตั้งในระบบก็ใส่เลขที่ใบสั่งไปนะครับ เอกสารการเบิก อ่าแล้วก็วันที่ติดตั้ง วันที่ทำ confirm นะครับ วันที่โค้ดงาน แล้วก็เป็นรายละเอียดคำร้องต่างๆนะครับ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ back กลับออกไป งานนี้ก็จะอยู่ใน task ของปิดงานอยู่นะครับ คือสถานะอยู่ที่ติดตั้งระบบอยู่นะครับ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว เคลียร์เคลียร์หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปิดงานนะครับ พอกลับออกไปนะครับ งานนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็จะกลายเป็นว่างานนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ส่วนประวัติเขาจะสามารถที่จะมาสอบดูได้ในประวัติงานที่ปิดแล้วตรงนี้ได้นะครับ ก็คือนี่ครับ นางแดงสมศรีอย่างนี้นะครับนะครับ ก็ปิดงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ รายละเอียดทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ ซึ่งรายละเอียดของการปิดงานจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ นอกจากแอดมินเท่านั้นนะครับทวนกันอีกครั้งนะครับ PEA โหมดแรกเลยคือรับงานมาคือมามาเลือกที่โหมดรับงานแล้ว save นะครับครับ save เสร็จมาเปิดที่เมนูรับงานนะครับ ก็คลิกบวกเพิ่มข้อมูลเข้าไป แล้วใส่สถานะรับคำร้องนะครับ ทีนี้ถ้าเรารับคำร้องเสร็จเรียบร้อยกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย จะแจ้งผู้รับเหมาก็เปลี่ยนสถานะเป็นแจ้งผู้รับเหมา พอผู้รับเหมามันก็จะมาโผล่ที่แอปฝั่งของผู้รับเหมา ผู้รับเหมาได้รับข้อมูลแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลนี้มารับมิเตอร์นะครับ แล้วฝั่ง PEA ก็จะติ๊กสถานะเป็นจ่ายมิเตอร์นะครับ งานของเขาก็จะขึ้นของฝั่งของอผู้รับเหมานะครับ โอเค พอผู้รับเหมารับรับงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็บันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลเสร็จเขาก็ติ๊กสถานะเป็นติดตั้งแล้วนะครับ ติดตั้งแล้วเขาก็ส่งข้อมูลกลับมาที่ของแอป PEA นะครับ PEA ก็จะมาเปลี่ยนโหมดเป็นปิดงานนะครับ แล้วก็ save ทีนี้พอปิดงานเสร็จพอพอเปลี่ยนโหมดว่าปิดงาน เราก็จะมีหน้าที่มาบันทึกสถานะติดตั้งในระบบนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูล กรอกเสร็จก็คลิกปิดงานนะครับ ก็จะเป็นการหมุนเวียนวนลูปกันแบบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะของการที่เพิ่มข้อมูลมา แล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้อีกอ่าอีกส่วนหนึ่งแผนกหนึ่งนะครับ พอเขาทำงานเสร็จก็ส่งกลับมานะครับ ก็สำหรับกระบวนงานของแอป METER Complete ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง แอปนะครับ นั่นก็คือแอปของฝั่ง PEA นะครับ แล้วก็แอปของฝั่งผู้รับเหมานะครับ ซึ่งจะส่งข้อมูลกันกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ วิธีทำก็มีตามในคลิปนะครับ โอเคครับ